ก็โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ก็รอบนี้เราก็อยู่กันในเกม Honkai Star Rail นั่นเองนะครับผม ก่อนในคลิปนี้ก็เราก็จะมาแนะนำทีมผ่านนะครับผมอ่า Apocalyptic Shadow ล่าสุดนั่นเองนะครับผม จัดทีมแบบมั่วๆครับผมแต่ก็ผ่านได้ ผ่านได้แบบชิวๆด้วยนะครับผมผมลองเล่นมาแล้ว ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมก็ ถ้าใครถ้าใครเพิ่งมาดูช่องผมในครั้งแรกนะครับผมก็ เอ่อฝากกดติดตามหรือว่ากด ก็ได้อะไรดูคลิปให้ผมด้วยเนาะ ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับผมยอดไลค์ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เนาะแต่ถ้าชอบก็ค่อยไลค์ก็ได้ครับผมไม่ไม่ซีเรียสเนาะ ก็เราใช้ทีมอะไรผ่านก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม เออชั้นสามก็จะเป็นทีมนี้เนาะ อืมเดี๋ยวผมจะค่อยให้ดู อ่า ให้ดูเขาเรียกอะไรให้ดูค่าสถานะท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะทำทำสแตมไว้เนาะ อืมนี่ก็เป็นทีมที่ผมใช้ผ่านนะครับผม ในห้องแรกเอ่อชั้นแรกที่มีคับก้านะครับผมก็จะมีโรบิน มีสปาร์เคิลนะครับผมมีเอ่อเฟสแล้วก็กาลเกอร์เนาะ ส่วนข้างล่างก็เป็นทีมซูเปอร์เบรกครับผมที่มีหลิงชามาเป็นตัวฮิวแทนเนาะ ก็ buff ก็ตามนี้นะครับ อืมการโจมตีต่อเนื่องอะไรอย่างนี้ อืมแล้วก็นี้เพิ่มเอฟเฟกต์ทำลายล้างอะไรก็ว่าไปเนาะ อืมนี่ครับผมก็ผ่านพอดีเนาะได้สามดาวพอดีเลย นี่แต้มก็อยู่ที่เจ็ดพันกว่านะครับผม ส่วนทีมที่สองนี่ก็ค่อนข้างจะตึงพอสมควรนะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้ว เพื่อนๆถ้าเพื่อนเพื่อนๆมีตัวที่ดีกว่านี้ก็ไม่ต้องจัดตามผมก็ได้นะครับผมผมอันนี้ผมลองเล่นเนาะ ก็จริงๆทีมแรกควรจะเป็นทีมเหมือนเมื่อกี้แหละครับผมแต่ว่าของผมลองแล้วผมตุยนะครับผม ก็คือมีบางตัวตุยอย่างเช่นโรบินตุยบ้างเอ่อบางทีก็ตุยสามตัวเลยก็มี หรือบางทีแบบเออเขาได้อะไรเพื่อนมันฮิวไม่ทันนะเนาะการเกิดเขาฮิวไม่ทันก็อะไรพวกนี้นะครับ ก็ส่วนทีมนี้อะเราพูดถึงทีมก่อนเนาะ ทีมที่ใช้ของผมก็จะเป็นทีมซูเปอร์เบรกข้างบนเหมือนเดิมนะครับผมผมไฟไฟอีสองเนาะเผื่อใครยังไม่รู้เนาะ อะเดี๋ยวผมค่อยดูตอนท้ายคลิปแล้วกันเนาะ ก็ส่วนข้างล่างก็เป็นทีมอาชลอนนั่นเองนะครับผม อาชลอนหรือโยมิก็แล้วแต่คนจะเรียกเลยนะครับผมมีผู้สวน มีเอ่อเจลชิลแล้วก็มีอาชลอนหรือว่าโยมิก็แล้วแต่จะเรียกก็กาลาเกอร์ครับผมแปดสถานะเนาะ เพื่อให้กด ulti ได้ไวขึ้น ก็ทีมนี้ก็ ผ่านนะครับผมใช้คำว่าผ่าน เพราะว่าแต้มมันต้องการหกพันหกเนาะเราก็ได้มาหกพันเจ็ดก็ถือว่าคับเส้นพอดีเนาะ ไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้อะไรมากมายแต่ก็โอเคอยู่นะ ถือว่าถือว่าผ่านพอดีเนาะก็ใครจะลองจัดตามก็ได้หรือใครที่มี ทีมที่ดีกว่านี้ก็ลองเล่นลองจัดเล่นกันเองก็ได้นะครับผมนี่ผมวันแนะนำเฉยๆเนาะ ส่วนตัวละครเราพาไปดูตัวละครกันก่อนนะ ตัวละครที่ผมใช้อ่ะเริ่มจากทีมเริ่มจากทีมซูเปอร์เบรกที่ผมใช้เป็นประจำกันเลยแล้วกันเนาะ ก็เดอะเมย์ก็มีไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ ก็ตามนี้เนาะแล้วมี มีหลายคนก็เป็นหลายคนประจำตัวเนาะ เทสก็อัพไปแค่นี้นะครับผมยังไม่ได้อัพต่อ รีดิก็ใช้เซตนี้นะครับผมยังไม่ได้เปลี่ยนอะไร E ก็ E ศูนย์นะครับ อืมอ่ะให้ดูสถานะนิดนึงครับผม เอฟเฟกต์ทำไมรักก็แค่นี้นะครับผมก็ ประมาณนี้เนาะ อ่าลำตัวผู้บุกเบิกกันบ้างนะครับ ก็อัดแบบเร็วๆนะครับผม อืมนี่นะครับผม ก็ปั้นเต็มแล้วนะครับผมแล้วก็นี่มี light cone อ่าอันนี้นะครับผม Memory of of the Past นะครับ อืม เทสก็มีแค่นี้นะครับผมลิลิก็เซตนี้นะครับ เอรอนก็แค่สองนะครับผมไม่ได้ยังไม่ได้หาเวลาไปเล่นเพิ่มนะครับ อืมก็จะประมาณนี้เนาะ อืมติดมานิดนึงครับผมไม่เป็นไรหรอก ส่วนนี้ครับผมไฮไลท์ของเราเลยก็คือไฟฟ้านั่นเองนะครับผม อืม นี่นะครับ ให้ดูนี่ก่อนเลยเนาะ อืมไลท์โคนก็แน่นอนครับผมต้องเป็นประจำตัวเนาะขัดหนึ่งไม่มีอะไร อืมนี่ก็ที่จริงถ้าถ้าถ้ามี E E สองไม่ต้องไม่ต้องปลดอันนี้ก็ได้นะครับผมตอนแรกผมไม่คิดจะปลด E สองไงผมก็เลยแบบอัพไปก่อนแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ดีๆก็นี่นะตามนี้นะครับ ดีๆกับจักรวาลประดับเนาะแล้วก็เอเดรอนก็ E สองเนาะ ตามนี้ ส่วนลิงชานี่ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็ นี้เนาะ อืม ไม่ค่อยมีอะไรเนาะดิ่งชานี่ก็คือ ก็ใช้ไลโคนอันนี้ครับของที่เป็นหน้ากาลเกินนั่นเองนะครับผม เทสก็ก็เกือบเต็มนะครับผม ลิลิก็ตามนี้เนาะใช้ของเหมือนของไฟไฟเลย อืม ส่วน อีกทีมหนึ่งที่ผมใช้ อ่าเดี๋ยวผมนึกก่อนอ่ามีอาเชลอนเนาะให้ให้ดู ก็จะประมาณนี้ครับจริงมันได้เยอะ จริงๆมันได้เยอะกว่านี้นะแต่เพราะผมขี้เกียจนะผมก็เลยปั้นแค่นี้พอ ก็พอเล่นได้นะผมไม่ได้แรงมากแต่ก็พอเล่นได้และคนก็อะไรคนประจำตัวนะครับ อืมเทก็ประมาณนี้เนาะยังไม่เต็มเท่าไหร่อ่าดีๆก็เซตนี้เลย E ศูนย์นะครับ อ่าตัวต่อไปอ่า W Robin กันบ้าง อืม ก็ไลโคอ่าเลือกดูสถานะก่อนนะครับ อืมก็ประมาณนี้เนาะ นี่ไลโคนก็เป็นไลโคนกิจกรรมเนาะของฟรีเนาะไม่ไม่ได้มีอะไรมากมาย อืม เฮดก็ประมาณนี้ครับผมยังไม่ได้อัพเท่าไหร่เลย ลิลิก็เซตนี้เนาะผมอันนี้ผมเห็นเขาเกมทางเกมเขาแนะนำมานะผมไม่ได้ไปดูเว็บอะไรเลยทั้งสิ้น อืมผมก็ดูเซตแนะนำครับ อืมตกใจหมดครับผม อืม E ก็ E ศูนย์นะครับผมไม่มีอะไรเลย ตัวต่อไปครับผมเจอชิวเนาะ ก็อันนี้ก็อะไรควรแต่โปรธรรมดานะครับผมไม่มีอะไร ถ้าสร้างฐานะก็ร้อยร้อยสามสิบกว่าเนาะไม่มีอะไรมากมายเนาะวันนี้เนาะ อืมไม่ดูนิดนึงเทสก็ประมาณนี้ ลิลิกก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆจะเปลี่ยนเป็นเทสที่มันเพิ่มอัตราสร้างสถานะก็ได้นะครับผมแต่ว่าแค่นี้ผมก็พอแล้วนะสำหรับผมเนาะ อืม ต่อไปครับไหนตัวนี้ ไลโคนนะครับผม ไลโคนก็เป็นไลโคนจากร้านเฮอร์ต้าเลยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูก่อนเนาะ อืมประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะปั้นได้ดีกว่านี้นะเพราะว่าผมไม่ได้กดไลโคนมาจับตัวนะ อืมอยากประมาณนี้เนาะ เทก็ประมาณนี้เหมือนกัน ลิลิกก็ตามนี้นะครับ มีศูนย์เหมือนเดิมเนาะ อืมอ่ะลืมไปมี โบเนี่ย ที่ผมใช้ได้นิดนึงนะครับ นี่ก็ไม่น่าจะยาวมากนะครับผม หลายคนก็หลายคนของโบเนี่ยนั่นเองนะครับ เทสก็อัพไว้แค่นี้เองนะครับไม่ได้ ยังไม่มีเวลาอัพต่อลิลิกก็เซตนี้นะครับ นี่ยังเห็นว่าบางทียังไม่อัพเลยด้วยซ้ำ ก็ว่าทำไมตุยง่ายนะครับผมไม่แปลก อี หนึ่งนะครับ ต่อไปครับผม ปาเคิลนั่นเอง ผมไม่แน่ใจว่าชื่ออีกชื่อเขาชื่ออะไรฮานาบิหรือเปล่าผมจำไม่ได้เนาะ นี่นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะ จริงๆเขามีเซตใหม่เข้ามาแต่ผมก็ยังไม่ค่อยยังไปฟาร์มนะครับผมแต่ก็ยังยังไม่ได้เนาะ อืมประมาณนี้เนาะ อืมเซตนี้ เอรอนก็ อี ศูนย์เช่นเคยนะครับ ต่อไปก็ฟู่สวนนะครับผมก็ไม่มีอะไรเลยนะครับผม นี้ก็แปะ อย่างเดียวนะครับ เทก็ตามนี้เนาะอีก็ประมาณนี้ นะครับ อี ศูนย์นะครับผม ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายก็คือการเกิดนั่นเองครับผม อืมก็ไม่มีอะไรแล้วผม ก็ ประมาณนี้นะ อืม ก็อี อ่าไลคอนก็เป็นของนานาตาชานาตาชาเนาะ เทสก็ประมาณนี้นะครับลิลิก็เซตนี้เลย อือฮึแล้วก็เอเดรอนก็ อี หก นะครับผมแค่นั้นเอง ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าใครคิดเห็นยังไงกับทีมแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมผมจัดมั่วๆนะจัดเล่นเล่นมั่วๆขำๆอืมเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมถ้าชอบก็อย่าลืม แชร์เพื่อนๆดูได้นะครับผมหรือว่า จะลองให้ผมเขาเรียกอะไร เล่นเกมอื่นก็บอกได้นะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่ช่องผมจะพากย์แต่ในเรื่องอย่างเดียวเนาะ ก็เดี๋ยวถ้า เขาเรียกอะไรเดี๋ยวประมาณสิ้นปีนี้ผมจะซื้อคอมใหม่แล้วก็จะได้เล่นเกมอื่นกันบ้างนะครับผมอย่างเช่น ผมจะลงพวกเกนชินพวกอ่าเกมอื่นๆนะครับผมเดี๋ยวใครจะมีเกมอะไรจะเสนอก็คอมเมนต์ไว้ที่ท้ายคลิปได้เลยนะครับผมเอ้ย ด้านล่างได้เลยนะครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ